สินค้าแพงได้จริงๆยกเว้นการตรึงราคาและล่าสุด น้ำอัดลมครับกระแสที่มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าทางด้านค่ายผู้ผลิตน้ำอัดลมตัดสินใจลดปริมาณขวดไม่ขึ้นราคาก็ได้นะครับเรื่องนี้กระแสเกิดขึ้นโดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือเชิญผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์มาประชุมครับเพื่อติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าและก็เหมือนกันครับคือตั้งวอร์รูมแก้ปัญหาของแพงโดยปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ไปเป็นประธานทำหน้าที่ติดตามราคาสินค้าแล้วก็แก้ปัญหาดำเนินคดีกับพวกฉวยโอกาสอย่างเต็มที่เลยนะครับนอกจากนี้ก็สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศในฐานะประธานกรรมการตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าเนี่ยเป็นประธานวอร์รูมในทุกจังหวัดครับทีนี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราคาน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์บอกสั่งการให้กรมการค้าภายในไปเรียกผู้ประกอบการมาพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยสั่งห้ามขึ้นน้ำอัดลมเด็ดขาดโดยกำชับให้ทุกฝ่ายต้องดูแลประชาชนเต็มที่ครับในขณะที่พบว่าค่ายผู้ผลิตน้ำอัดลมบางค่ายตัดสินใจลดปริมาณขวดลงและขายในราคาเดิมขณะที่สมาคมผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยนะครับประกาศตรึงราคาหมูหน้าฟาร์มไว้ที่110 บาทต่อกิโลกรัมเท่ากันทั่วประเทศต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับผู้บริโภคคนไทยนะครับทีนี้ราคาขายปลีกแนะนำเนื้อแดงเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง 218 ถึง 220 บาทต่อกิโลกรัมครับอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็บอกอย่างนี้ว่าวันนี้ได้มีการพูดคุยกับผู้เลี้ยงไก่และในที่สุดก็ได้ข้อตกลงตรงนี้ครับว่ามีการตรึงราคาไก่สดทั้งตัวแล้วก็เนื้อน่องติดสะโพกคือตรึงเฉพาะ2รายการนี้นะครับที่กิโลกรัม 60-65 บาทไปจนกว่าสถานการณ์ราคาจะคลี่คลายลงครับแล้วก็เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ของงบประมาณ 1,400 ล้านบาทครับเปิดจุดขายไก่สดไข่ไก่เนื้อหมูน้ำมันปาล์ม 3,050 จุดทั่วประเทศเพื่อบรรเทาผลกระทบของแพงนานเป็นเวลา 3 เดือนนะครับขณะที่ทีมข่าวของเรานะฮะลงไปสำรวจร้านอาหารตามสั่งในพื้นที่กทมนี่สำรวจมาหลายสัปดาห์แล้วสำรวจต่อไปนะฮะหลายร้านพาเลทขึ้นราคาทุกเมนูเฉลี่ยเมนูละ5 บาทขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าพื้นที่ตามต่างจังหวัดเช่นนครราชสีมาพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยนะครับมีการประกาศขึ้นราคาอาหารจานละ10 บาทครับส่วนแกงถุงขึ้นจากถุงละ40กระโดดเป็นถุงละ60 บาทขึ้นไปถึงถุงละ20 บาทที่โคราชกันแล้วนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อสำหรับภาวะข้าวของแพง